Alsthom นะครับทำขบวน 252 นะครับกำลังพาขบวนมาจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ อันนี้มาอย่างช้าๆเลยนะครับ Alsthom ทำขบวน 252 นะครับ ประจวบคีรีขันธ์ธนบุรีนะครับ Alsthom 4132 นะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงสถานีบ้านโป่งขอท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถอย่าลืมสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมาไว้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่ไปด้วยชานชาลาทางที่ขณะนี้เป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาที่252รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางคือประจวบคีรีขันธ์ปลายทางที่ธนบุรีครับ
ผ่านไปแล้วนะครับสำหรับขบวน 252 นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิปก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุก ชาแนลครับ